จะพาผมหนีนักข่าวนะครับ
ใช่ครับ โอ้ยโอ้ยคุณบอยโอ้โหเป็นเรื่องละ
อุ้ย อุ้ยพี่บอยสวัสดีพี่ พี่บอยดีครับ
พี่บอยไง
พี่บอยไง
ถ้ามึงหนีพี่บอยก็จะเขียนอักษรย่อเลยดาราอ้วนกับดาราติดอ่างหนีนักข่าว
จะไปเขียนสอนย่อหาอะไรพูดตรงๆไปเลย
ได้พี่บอยเป็นไงบ้างพี่สบายดีนะ
สบายดี
อ่ะพี่บอยไปยืนสัมภาษณ์เดี๋ยวเดี๋ยวผมสัมภาษณ์พี่
พี่บอยมายืนยืนยืนตรงกลางเลย
จะเปิดตัวกันเหรอจ๊ะเราจะเปิดตัวเหรอ
อะไรพี่ครับ
ครับพี่บอย
ไป อ่ะ
ครับพี่
เริ่ม
ครับพี่พี่ครับ
เริ่มเลยทีละคนนะ
ครับพี่พี่
จ้ะ
ไปไหนอ่ะ
แล้วพี่บ่นบ่นว่าไม่ได้เงินใช่ไหม งานนี้
ครับพี่
โอเคครับ
ครับ
เชิญเลยครับพี่พี่นักข่าวครับ
ครับพี่แจ็คล่าสุดยังไงครับ
อ่ะพี่แจ๊คไปทำอะไรนะให้ให้โชค
ไอ้โชค
อ๋อเลขเหรอเพื่อน
อ๋อเลขจับรางวัลให้เขาครับผมได้ยี่สิบสี่ล้านครับผมก็เป็นรางวัลที่หนึ่งสี่ใบนะครับ
โอ้
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่คนนี้ครับเป็นคนที่น่ารักมากๆคือเขาทำอยู่ปอเต็กตึงและเขาเนี่ย หลังจากถูกเนี่ยเขาก็โพสต์ลงโซเชียลเลยว่า ผมเนี่ยติดหนี้ใครอยู่ผมก็จะใช้หนี้ให้หมดแล้วก็รวมถึงก็จะซื้อรถกู้ภัยที่เขาเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่แบบว่า
ครับ โอ้ดีมาก
เวลาเขาจะขับรถหรืออะไรเงี้ยพอดีอุปกรณ์อะไรมันก็เริ่มเก่าแล้วซึ่งเราก็รู้สึกอุ้ยน่ารักมากเลยเขาก็จะใช้หนี้ให้คุณแม่หรือญาติอะไรเงี้ยได้มีการไปคุยกับเขานะครับแล้วก็ ทางคุณน็อตเนี่ยก็ได้โอนเงินสดๆนะให้เขาเลยยี่สิบสี่ล้านผมเห็นในบัญชีเลย
อืม
อันนี้เรื่องจริงไหมเราเราเป็นคนหยิบเองหรือคอนเทนต์
เรื่องจริงไม่ได้โกหก
เพื่อนหยิบเองเลยเหรอ
ไม่ได้คอนเทนต์เขาเนี่ยเอาเงินกองไปก่อนเงินกองคืออ่าเงินสดๆเลย
ครับ
ยี่สิบสี่ล้านแล้วก็โอนให้ในบัญชีของเขาเลยแล้วผมก็เห็นเดี๋ยวนั้นเลยผมนะน้ำตาไหลเลย
ดีใจ
เขาไม่แบ่งอะไรเลย
ไม่แล้วเลขแล้วเลขก็ได้จากอะไรพี่แจ๊คทำไมเราทำไมถึงเลือกเลขนั้นให้เขา
เออเราเลขอ่ะ
อะไรนะครับไม่มันเป็นการเลือกที่แบบว่าเขาเคยให้เราเลือกใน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 แพลตฟอร์มของของ
เลขได้
อ่า
ในการเลือกแล้วก็เราเนี่ยแค่รู้สึกว่าเขาอะเคยถูกของเขาของเราเนี่ยก่อนนั้นนั้นอีกนะ
เออ
เขาถูกสองตัว ไอเราอะงวดนี้เราถูกเราถูกอ่าตัวเราก็ถูกด้วยนะเราถูกแปด
อ๋อ
อ่าแล้วเรา
เลขแปด
เลขแปดเลขแปดแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราดวงดี
อ่า อืม
ช่วงนี้เราดวงดีเราก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเป็นตัวเงินเอ้ยตัวโชคดีของผม
โอ้ ตัวเงินตัวทอง
หยอกหยอกหยอกคือต้องบอกว่า
เออ
ทุกสิ้นปีอะไรเงี้ยก็อยากให้โชคทุกคนแหละ
ครับ
นะก็เลยรู้สึกว่าแบบใครที่แบบตอนนี้กำลังเครียดๆหรืออะไรเงี้ยก็ เราก็ทำบุญด้วยนะเราเราทำบุญด้วยช่วงนี้ทำบุญเยอะมากครับ
เออไม่กลัวคนถล่มมาขอเลข
โทรมาเยอะมากครับโทรมาไม่หยุดเลยครับโทรแบบจนแบบว่าหยิบให้พี่หน่อยหยิบให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย ผมก็เลยว่า กูหยิบให้ตัวเองดีกว่าไหม
แล้วเพื่อนเพื่อนไปเอาเลขมาจากไหน เออ เลขไปเอามาจากไหนอะคากิเหรอ
ไม่มันเป็นเลขที่แบบว่าเหมือนกับอ่าเหมือนเราจะรู้อะถ้าคอคอคอเล่นเลขเราจะรู้ว่าแปดมาแน่
แม่เปิ้ล อ่า
เก้ามาแน่อะไรเงี้ยเอ้าก็ออก
เหรอ
บ้านน้องเจนนี่ก็ออกไงทะเบียนบ้านนะ
อ๋อเออ
พอเลขแปดเนี่ยมาแน่เต็มกราฟเลยแต่งวดหน้าผมเจ็ด
คนเขาดวงดี อืม ชัวร์เปล่าไอ้แจ็คคนดูเยอะนะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ชัวร์ปะเนี่ย
แล้วก็มีลุ้นมีลุ้นเดี๋ยว
เจ็ดอะไรอ่ะพูดมาเลย
เมื่อคืนคุณเจ็ดอะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ไม่คือ
ก็เลือกสักเลขหนึ่งถึงเก้าถูกไหมหรือว่าถึงศูนย์ถูกถูกไหม
คุณเลือกตองใช่ไหมล่ะ คุณ ฮะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะครับไลฟ์อยู่เหรอ
อันนี้เพจเพจเปิดเองอันนี้เปิดเองออกออกจากเดนิวแล้วใช่ไหม
อ่าเปิดเอง คน คนตามสองล้านอ่า
แล้วก็บอกว่าออกจากเดนิวแล้วเนี่ยเนี่ยพี่เปิดเองเลยดูดิเนี่ยคนตามพี่เยอะเลย
<laughs>
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไอไอไอตัวเลขเนี่ยเมื่อวานนี้ไปถ่ายรายการกับแม่มดดำ
ครับ
มีมีล้วงมีล้วงด้วยเดี๋ยวรอดูรอดูว่ายังไงเพราะว่าไม่อยากให้คนงมงายเยอะ
แต่เจ็ดมาแน่
เมื่อคืนคุณก็เจ็ดนี่
<laughs>
ใช่ เลขเจ็ดมาแน่เลขเจ็ดมาแน่เลข
เออ
คุณเลขอะไรคุณชอบเลขอะไรเวลาคุณไปเลือกอ่ะเอ้ยเวลาคุณไป
อะไรนะ ชอบเลขสี่
โอ้โหถ้ามันหายมาทำไงอ่ะ
<laughs>
หยอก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 ครับผม อมรินทร์เงียบนะวันนี้อมรินทร์เงียบนะทั้งโซบีทั้ง
แจ็ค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 คุณได้คุย
โซบีโซบีมาสัมภาษณ์หน่อย
แจ็คแจ็คแจ็คแล้วคุณได้เขาถามไอ้แจ็ค
ว่าว่า
มึงก็
ว่าไงโดเรมอน คนที่ถูกอะไร
แหมมึงแซวเพื่อนโดเรมอนไอ้แจ็คเอ้ย แซวคนอื่นโดเรมอน
คุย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  เขาดีใจครับเขาดีใจแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาทำเพื่อสังคมอยู่แล้วอ่ะแล้วเขาก็เคยใช้เราหยิบเนี่ยก็ถูกก่อนนั้นอีกสองตัว
อ่า ครับ อืม
จริงเขาก็ถูกหลายหลายอ่าเวลาใช้เราอะไรเงี้ยเราก็บอกยินดีด้วยนะพี่
อืม
แล้วเราก็เห็นเขาได้เงินเข้าบัญชีแล้วยี่สิบสี่ล้าน
ครับ
เราก็พยายามเดินออกจากบ้านเขาจะช้าแหละ
เผื่อเผื่อเผื่อให้
เออเผื่อเขาตะโกนว่าแจ็คแจ็คเอออะไร
อ่าเผื่อแบ่งเผื่อแบ่ง
เราก็รอกับชั่วโมง เออเรากลับดีกว่า
ช่วยเหลือพี่อ่าช่วยเหลืออืมดี
อืม ใช่ใช่ใช่ กูดูว่าใครเรียกกู ตกใจเลย
พี่บอยพี่บอย
อ๋อพี่บอยพี่บอยน่ารัก
นี่อมรินมาแล้วแจ็คอมรินมาแล้ว
เออมันมา
ไม่กลัวว่าคนมองว่าเราแบบเออเป็นแบบเจ้าพงเจ้าพ่ออะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ไม่มองเลยครับไม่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 กลัวครับแต่ไม่อยากให้งมงายครับเพราะว่าบางทีถ้าไม่ถูกก็มีด่าเราเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ตอนนี้แจ้งความแล้วมันมีไอ้พวกไอ้ใน TikTok อ่ะมันเอาหน้าเราไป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 หลอกอ่ะว่าเราแบบใบ้หวยอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้โดนแล้วเหรอ
ต้องต้องแจ้งความไว้นะโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วเหรอมิจฉาชีพ
เพราะตามกฎหมายเขาบอกต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าถ้าสมมติมีใครมาใช้เราเงี้ยเราก็สามารถยื่นใบได้เลย
อืม
เออ
เพราะช่วงนี้ เอ ไอ มันมันมันเก่งนะ
เหมือนทำเหมือน
เออ
เพื่อนโดนใช่ไหม
ใช่โดนเยอะพี่ดาราโดนกันเยอะครับจริงๆไม่ใช่มีแค่ผมกับแจ็คนะครับ
เออ
ดาราโดนกันหลายคนนะครับแต่ว่าอย่าอย่าเชื่อเลยนี่ผมขอร้องเพราะว่าบางคนเขาเชื่อพี่บางคนเขาเชื่อจริงๆว่าดาราโปรโมทเว็บการพนันอัน
เออ จริง
อืม
นี้เขาเชื่อจริงๆนะดาราโปรโมทเว็บการพนันไม่ได้นะครับถ้าเกิดดาราโปรโมทเว็บการพนันโดนจับนะครับเพราะ
ไม่ได้อันตราย
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเห็นคลิปดาราโปรโมทเว็บการพนันเนี่ยให้เอ๊ะไว้เลยว่านี่
เนี่ย
เอ ไอ
จริง
เพราะถ้าเกิดดาราทำจริงโดนจับนะครับ
คือถ้าจะทำอะทำเพื่อนผมก่อนเพราะว่า <laughs> ยังไม่พร้อม ครอบครัวถ้าจะตัดอะไอ้สมมติ เพื่อปลอดภัยก่อน
เนี่ยเผลอๆก็มีนะคลิปคู่เนี่ย เอ ไอ เนี่ย
โดนแล้วเอไอมันโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ่า
แล้วเราแล้วเรามีไปลงบันทึกประจำวันอะไรไหมไหมเราสองคน
จริง มีทางตำรวจเขาก็จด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 อะไรเงี้ยแล้วก็บอก
อ่า
เขาก็ช่วยเหลือดีนะทางตำรวจอ่ะเขาน่ารักนะ
เอ
อืม
แจ็คเห็นเองหรือว่ายังไง
อะไรนะครับ
แจ็คเห็นเองหรือว่า
เห็นเองพี่แต่เห็นเองเนี่ยต้องไปแจ้งความก่อนเพื่อโปรเทคเราว่าถ้าใครแบบโดนหรืออะไรเงี้ยเราก็ค่อยเอาใบได้อะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆก่อนก่อนที่ไปลงบันทึกประจำวันมีความสูญเสียยังไงบ้างเหมือนมีคนเข้ามาถามเราไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้เรื่องการสูญเสียแต่รู้ได้แค่ว่าประชาสัมพันธ์ว่าถ้าดาราแบบโปรโมทเว็บหรือโปรโมทอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อห้ามเด็ดขาดเหมือนที่พี่นิกกี้บอกอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเว็บเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วไปทำมันก็มันไม่ดีหรอกสุดท้ายมันมีแต่หมดตัวอะไรเงี้ย
โดนจับ ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ
คือถ้าถ้าถ้าเอาตรงถ้าแบบเอาปลอดภัยเลยอย่างเงี้ยก็คือที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อ่า
มัน
ไม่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 แต่ว่าไม่ไม่แต่ว่าไม่ใช่แต่ดาราเสียเสียชื่อจริงๆนะพี่เพราะว่าผมมาเคยโดนโดนผมมาเคยโดนคนมาทวงตังค์นะ
มันไม่เคย จริง หนักเลย นี่เรื่องจริงเลย
บอกว่าเพื่อนเขาว่าจะทวงฝากฝากทวงตังค์ผมหน่อย
เออเออติดอ่าง
ติดอ่างดิติดอ่างดิฝากฝากทวงตังค์ผมหน่อยผมก็ผมก็งงว่าผมไม่เคยไปยืมตังค์ใคร
จริง เออ
แล้วผมว่าผมไปยืมใครอ่ะเขาบอกว่าเพื่อนเขาว่ามาเล่นเนี่ยไอไอเว็บที่เป็นหน้าผมเนี่ย
น่ากลัวมาก
โปรโมทแล้วไม่ได้ตังค์แล้วเขาก็เชื่อจริงๆนะพี่
แต่เห็นไปทวงกันที่ร้านนวดไม่ใช่เหรอคุณต้องเล่าให้
แต่ทวงเงินเป็นร้านนวดแต่เป็นร้านนวดจริงๆร้านนวดคือนวดเท้านวดไทยจริงๆอะไรนะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
นวดไทยนวดไทย
ร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
ร้านนวดไม่จริงก็เคยไปแต่มันนานมาแล้ว เลิกไปพร้อมแจ็คแฟนฉันแต่งงานนี่แหละเลิกแล้ว
นี่ตามตาม
เลิกเลิกเด็ดขาดแล้ว
ไม่เที่ยวไม่เที่ยว
สรุปว่าคือร้านนวดจริง
ร้านนวดจริงๆแต่เป็นนวดจริงๆที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่นวดแอบแฝงอะ
เออ
นวดไทยอะ
แล้วออกจากดีนิวเพราะอะไร <laughs> โอเคโอเค
พี่หนุ่มกรรชัย
อ๋อครับ
อ๋อพี่หนุ่ม
เออ เป็นยังไงบ้าง
ก็เอ่อตอนนี้สุขภาพก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับพี่หนุ่มนะครับจริงตอนนี้แกก็เหมือน เรื่องการพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยฮะก็ก็อยากให้แบบพอดีขึ้นก็พยายามให้พักผ่อนให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อืมสาสาเหตุพอรู้ไหมพี่แจ๊คว่ามันเป็นเพราะแกทำงานหนักหรือว่ายังไงคะ
โห detail รายละเอียดไม่รู้เลยครับเพราะว่าแกก็คงแบบจริงๆก็เคยเคยถามแกแกพยายามแกเครียดแล้วก็อาจจะเรื่องพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มแล้วก็อ่าตอนนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้อะถ้าเลือกได้นะ พี่ป๋องเป็นแทนดีกว่า
ถ้าเลือกได้จะเป็นแทน ให้พี่ป๋องเป็นแทน
<laughs> ให้ป๋องดีกว่าเออ
ป๋องเป็นแทนเนี่ยไอ้ป๋องนี่ตายยากจริง <laughs> หยอกหยอกพ่อพ่อป๋องเขาก็ให้กำลังใจทุกคนก็ให้กำลังใจพี่หนุ่มเยอะหมดครับ
ครับ
เอ้ยจริงๆกี้ต้องไปเจอกับพี่หนุ่มอีกไหมเพราะว่าต้องไปถ่ายโขนโขนกระป๋องกันอีกไหมหรือว่า
ครับ อ๋อไม่ครับตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่แต่ผมก็มีแค่พิมพ์ไลน์ไปหาพี่หนุ่มครับขอให้พี่หนุ่มหายไวๆนะครับพี่พี่หนุ่มก็
ใช่ใช่
ส่งแค่สติ๊กเกอร์กลับมาครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเราจะประเดิมเทปแรกเลยไหมถ้าพี่หนุ่มกลับมานั่งทำพิธีกรโหนกระแส
โอ้โหจริงๆก็อยากให้พี่หนุ่มมาออกครับแต่ว่าเกรงใจพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มน่าจะงานน่าจะงานเยอะมากครับก็เลยเดี๋ยวรอพี่หนุ่มว่างๆดีกว่าครับพี่
งานเยอะ
เออ
ครับ
อ่ะโอเคเนาะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ
ถ่ายรูปก่อนนะ
เอาเนี่ยอมรินทร์
น้ำมารินน้ำมาริน
พี่บอยสบายดีนะ
อันนี้เราคน
พี่บอยพี่บอย
อันนี้กี้เดียวกัน
น่ารักพี่บอยแจ็คแจ็คมาเลยแจ็ค
เดียวเดียวเดียวกันเดียวกัน
เอาคู่คู่เลยคู่เลย
อ่ะคู่เลยอ่ะคู่ว่าคู่ไว้อ่ะ อุ้ยเอาแต่ใจวันหนึ่งสอง